I ไม่รู้เลยว่า you จะมาออก แต่ว่าเขา
อืมอืม
spoil I อยู่ว่าเอ้ยวันเนี้ยเหมือนจะมีสเปคเธอมานะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อยู่แบบตอนอยู่เจออ่าตอนอยู่เห็นหน้าแจ็คครั้งแรกอยู่รู้จักเป็นแจ็คไหมด้วยอยู่
รู้เลย
อ้าว
you คิดว่า I จำ you ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะแล้ว you จำ I ได้ไหมล่ะ
ใช่ จำได้แล้วไอ้อ๋อชมพู่
<laughs>
ใช่เพราะว่าเราเคยไปกินข้าวกันแต่ว่าเราเราไม่ได้เจอบ่อยเพราะว่าแบบอยู่พักไกลๆใช่ไหม
ใช่ you อยู่ไกลมากแบบ
อ่า
มาก
แล้วตอนนี้ล่ะเหมือนเดิมไหม
ๆเหมือนเดิม
ก็ปกติกูขามาจากที่ไหนมีฝรั่งเยอะไหม
แถวนู้นเหรอ
อืม
ก็พอมีอยู่นะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าในเมือง
อ่าโอเค
อืมแต่
ถ้าอยากไปนะยูคิดว่ายูทำอะไรอร่อยที่สุด
อ่า อร่อยทุกอย่างเลย
อ้าว <laughs> อาจจะไปกินทุกอย่างเหรอ
<laughs> จริง อร่อยจริง
อ้าว
ต้องกินวันละอย่างสองอย่างก็ได้
อืม
ไปบ่อยๆ
โอเคอ่าไปบ่อยก็ได้
<laughs> เออแม่ก็ฝากน้องชมพู่ด้วยนะ อ่า ให้ดูแลกันและกัน <laughs> เนาะ
ครับ โอเคขอบคุณมากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา เอ้ยขอบคุณที่รู้ว่าแจกด้วยนะ
อือหือ
รู้ว่าทำไม
เพราะว่า อ่า เรายังไม่ได้รู้จักกัน
อืม
มากพอ
อืม
แล้ว I ก็รู้สึกว่า you interesting
อืม
อือหือ
ขอบคุณนะใช่ไอ้ ตั้งไอ้แบบเห็นอยู่ใช่ไหมไอ้แบบตกใจเพราะว่าอยู่เป็นคนสุดท้ายแจ็คบอกสวัสดีใช่ไหม
อ่าฮะ
ไอ้ว่าสวัสดีทุกคนก็แบบ เอ้ยชมพู่เหรอไอ้อ่านใช่ไหมอ่านชมพู่ ดีครับ
ฮะ
<laughs>
แบบ I ไม่รู้เลยว่า you จะมาออก แต่ว่าเขา
อืมอืม
spoil I อยู่ว่าเอ้ยวันเนี้ยเหมือนจะมีสเปคเธอมานะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อยู่แบบตอนอยู่เจออ่าตอนอยู่เห็นหน้าแจ็คครั้งแรกอยู่รู้จักเป็นแจ็คไหมด้วยอยู่
รู้เลย
อ้าว
you คิดว่า I จำ you ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะแล้ว you จำ I ได้ไหมล่ะ
ใช่ จำได้แล้วไอ้อ๋อชมพู่
<laughs>
ใช่เพราะว่าเราเคยไปกินข้าวกันแต่ว่าเราเราไม่ได้เจอบ่อยเพราะว่าแบบอยู่พักไกลๆใช่ไหม
ใช่ you อยู่ไกลมากแบบ
อ่า
มาก
แล้วตอนนี้ล่ะเหมือนเดิมไหม
ๆเหมือนเดิม I stay with my parents อยู่กับพ่อแม่
อ้าว อ้าวเสียใจอ้าวนี่ต้องบอกแม่ว่าแบบมาอยู่สุขุมวิทดีกว่า
อู้ she's out there
อาจจะบอกแม่ด้วยนะ
โอ้โห
<laughs> ก็ยูจะยูอยากไปเที่ยวที่ไหน
I เหรอ ต่างประเทศหรือว่าในประเทศ
อ่าทั้งประเทศประเทศอื่น
ต่างประเทศ I อยากไปอิตาลี
อืม
you ล่ะ
อยากไปไหนวะอยากไปกรีซอยากไปญี่ปุ่นอืม
Greece Greece is interesting. I like Greece.
นะไป
เออไปเลย
ไปด้วยไหม
ไปเลยเดี๋ยว I ไปกู้กยศมากันนะ